โอเคครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงอีก 2 ฟีเจอร์นะครับ อย่างแรกก็คือการเชื่อมต่อกับ Instagram นะครับ ซึ่งเราจะสามารถเชื่อมต่อกับกี่เพจของ IG ก็ได้นะครับ แค่ว่าจะต้องเป็น Business หรือว่า Creator นะครับ ทีนี้เราก็ลองกดมาดูครับ ก็จะเป็นการนำไปหน้าล็อกอินนะครับ Instagram ถ้าเกิดเราเคยล็อกอินมาก่อนแล้วเนี่ย เราก็จะกดตรงนี้ได้เลย allow นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เคยล็อกอินหรือว่าเราจะล็อกอินตัว ID อื่นนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากด Switch Account แล้วก็ไปล็อกอินใหม่นะครับ กรณีนี้ผมจะถือว่าผมเคยล็อกอินมาก่อนแล้วนะครับ ผมก็จะกด allow พอกดเสร็จก็จะมี IG โผล่มา ก็จะตั้งค่าเหมือนกันกับเพจ LINE หรือว่า Facebook เลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวแชทบอทที่เราเคยสร้างตัวไหนก็ได้กับ LINE ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดเลือกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการล็อกอิน IG นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการอีกฟีเจอร์หนึ่งคือการเชื่อมต่อบัญชี LINE เพื่อที่จะได้รับตัวแจ้งเตือนนะครับ การส่งต่อแชท ให้เรากดเข้าสู่ระบบ LINE ตรงนี้นะครับ ก็กดล็อกอินได้เลย พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการ add LINE นะครับ ตามนี้หรือว่าให้เราสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เราเพิ่มเพื่อน โดยใช้บัญชีเดียวกันกับที่เราล็อกอินตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ test ได้นะครับว่าตัวฟังก์ชันตรงนี้ใช้งานได้หรือเปล่า ก็สมมุติว่าเราเปิดแจ้งเตือน LINE เมื่อมีการส่งต่อเคสนะครับ เราก็จะใส่กฎในการส่งต่อแชท อันนี้เราจะเขียนว่าถ้าเกิดพิมพ์อะไรเกี่ยวกับแมวมาเนี่ยให้ส่งต่อแชทนะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงหน้าต่างของ LINE ให้ดูนะครับ ทีนี้เราลองพิมพ์ว่าสอบถามราคาแมวดู โอเค ทีนี้ใน LINE ก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับ ว่าส่งต่อแชทนะครับ ว่า Channel มาจากไหน User เป็นใครนะครับ สรุปเนื้อหามาให้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไปตามแชทได้นะครับ ก็จะมีการดำเนินการส่งต่อให้แอดมิน แล้วก็พิมพ์บอกลูกค้านะครับ ด้วยข้อความตอบกลับตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่าย 25 สตางค์บวกเข้าไปกับค่าใช้จ่ายในการตอบแชทปกติครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์การส่งต่อ LINE ให้กับแอดมินครับผม